ถึงกับร้องลั่น นิกกี้ ณฉัตรเปิดรถหรู เก๋ไก๋สไลเดอร์ อึ้ง หนุ่มคนนี้ ซื้อให้ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก๋ไก๋ที่มาออกรายการแชร์ปลาวาฬของ นิกกี้ ณฉัตร ในช่อง YouTube นิกกี้ ณฉัตรกับคลิป เก๋ไก๋สไลเดอร์ โสดน่ารักจนมีคนซื้อรถให้จนกระทั่งนิกกี้พาไปดูรถหรูของสาวเก๋ไก๋โดยบอกว่าเมื่อก่อนตั้งสี่ล้านแพงเนอะเดี๋ยวนี้เหลือแค่เซ็งไหมสาวเก๋ไก๋ก็ตอบว่าไม่เซ็งเพราะว่าได้มาฟรีทำเอานิกกี้อึ้งและถามว่าจริงเหรอได้ฟรีเลยเหรอทำไมถึงได้ฟรีอ่ะ ก่อนเก๋ไก๋จะหัวเราะแทนคำตอบและตอบว่าเพราะว่ามีบุญไม่เซ็งหรอกถ้าเราได้รถมาไวกว่าคนอื่นมันก็ไม่มีอะไรอ่ะ ทำเอานิกกี้สงสัยใหญ่ทำไมถึงได้มาฟรีพร้อมจะขอดูในรถเก๋ไก๋ถามว่าตอนนั้นที่มามันก็ขับคันนี้ปะขับเทสลามาปะก็คันนี้แหละเอาอันนี้ไปลงเดี๋ยวคนก็ขึ้นใน ติ๊กต็อก กันเต็มนิกกี้ที่ยังอึ้งไม่หายก็ถามซ้ำว่านี่รถเหรอซึ่งเก๋ไก๋ก็ถามกลับว่าทำไมเหรอซึ่งนิกกี้ก็ตอบว่าไม่รู้ถามเฉยๆและถามต่อว่าแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่าตอนนี้ยังรักปะทำเอาเก๋ไก๋หัวเราะก่อนตอบว่านี่รู้แล้วต้องถามอันนี้แน่เลยนิกกี้ถามย้ำอีกว่ายังรักปะเก๋ไก๋ตอบไม่รักทำไมอะรักแบบเพื่อนอะได้นิกกี้แซวว่าโหตาโหดเลยพอถามยังรักอยู่ไหมก่อนจะย้ำอีกครั้งว่าของ เหรอเก๋ไก๋ตอบว่าจริงนี่ไงแต่ตอนนี้เป็นของหนูแล้วนิกกี้ถามว่าซื้อต่อเหรอเก๋ไก๋ตอบว่าซื้อต่อค่ะก็ขับมาเพราะว่าหนูต้องเป็นเจ้าของคันนี้ไง โดยปกติแล้วก่อนเก๋ไก๋จะบอกว่าเอาตรงๆปากไปซื้อมาเซอร์ไพรส์หนูนิกกี้ทำเสียงตกใจเซอร์ไพรส์ว่าเหรอเขาให้เลยเหรอแล้วถ่ายคลิปในโทรศัพท์ไว้แต่ว่าไม่ได้เอาลงแต่ซื้อเป็นชื่อตอนนั้นไงหนูพูดดีไหมเนี่ยเอาพูดจริงเลยนะแล้วมันก็บอกว่าเก๋เขาซื้อรถมาให้หนูก็บอกหนูไม่อยากได้เราเหมือนไปพาดพิงคนอื่นเปล่าเนี่ยตอนนี้เป็นชื่อของหนูไงพี่ตัดออกได้ปะเนี่ยเดี๋ยวเป็นข่าว นิกกี้รีบบอกพี่ก็ได้คอนเทนต์ของพี่แล้วบล็อกน้องเลยกูไม่สนแล้วกูได้ยอดวิวของกูแล้วเปิดรถใหม่เก๋ไก๋ผู้ชายซื้อให้เก๋ไก๋ลั่นรถใหม่อะไรเอารถขับไปรับใครต่อใครแล้วเพิ่งจะมาให้ที่มันดูเป็นแฟนเก่าขี้หึงขี้หวงนิกกี้บอกเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆเขารักเราเราก็รักเขาน่ารักดีเก๋ไก๋ดียังไงถ้าคนอื่นมองมันก็น่ารัก